เสมอครับ
จ้า
คุณแม่
ผม
จ้าสวัสดีจ้า
อ้าวมื้อนี้ครับผม
โอ้เลยรถเลยน้องวันหันละ
อ่า
9889
เออ
อืม
ครับฝันจังได๋ก็ฝันว่าไปถามอายุเขาบ่ที่งวดที่ผ่านมาแม่
เออ ไปถามอายุเขานั่นล่ะก็เลยืว่าโทษทออายุหลายปานใดก็เลยวาจั่งสิ
อ ม เออ
อืม
เขาเลยว่าอายุ60 ปี
เออ
บัดนี้เขาบ่ได้ถามข่อยดอกข่อยเลยว่าข่อยก็ได้69 ที่จริงได้
อ่า
เออ
68
เออ
อ่า
ข่อยก็เลยบอกว่าเจ้ายุ่นเดว่า8อัน6กับ9ตัวเดียวกันเด้อหันหัว
อ่า
เออ
ขึ้นก็เลยว่าจังซี่
เออเออ เออ
เออบัดนี้เลข3ตัวเลยว่า089นั่นดี
เอ
เออ
เออ
อแม่นแม่นแม่น
อืม
089ก็เลยวาจั่งสิ
เออ
อืม
เออ
เออ
เอามองได้อีกติ
เออ
เออ
อืม
เออ
จังว่าได้อีกเจ้
เขาตรงๆเลย
เออ จ้ากับบ่ตรงบันไดละเออกลับเอาออกตัวกลับ
เออ 8998 นะเอา เออ เอ
อืม
อเออเอา
บัดนี้กับฝัน
เอา
ฝันมาไปเอาบุญ
เอางวดใดแม่งวดใดนี่งวด
งวดใหม่นี่
16นี่บอก
งวด16นี่ล่ะฝันว่าไปเอาบุญก็เจ้าหาข้าวสู่กิน
พุทธิ โอ้
เอาโทษโทษโท่ษ
นี แนวกินหลายอันหลายแนวเออก็เจ้าขนออกมาให้กิน
เออ ไปหอบเอาของเขาเจ้าอีกบ่แม่
บ่ได้หอบ แต่ว่าไปกินน้ำข้าเจ้าอยู่
โอ้ ตี
โอ
เออ
ได้กินแล้วบาด
้
เออ
เออ
ได้กิน
งวดว่าหันคือ
บ่ได้หอบ
แล้ว
ว่าเอาคักเอาแน่เลยสนะ
เออ งวดวันนึงอันนั้นวันนึงหันอันว่าอันหอบอยู่
ไปกินบุญ
เออ
แต่ว่างวดนี้ไปกินได้กินน้ำเขาอยู่
กินเลยบาดเนี่ยโอ้
ป
ได้กินน้ำเขาอ
อืม
าดโทบาท
ยู่
อืม
พี่น้องเอ้ย
อืม
บัดนี้ก็ไปฝันเห็นควายเก่าตัวเก่าเจ้าของเด้
เฮ้อ บาดนี่
อ่า
เออว่าเอาควายตัวนี้คือควายกูแต่เขาปีกปีกว่าสันว่า
อืม
เออ
เออ ฝันนี่ฝันไปเห็นบ้านเก่า
เออ เออ
อ่า
ว่ามันเลขตัวเก่าบ่หนีแล้ว
ว้าย
โอ
เออ
้
เออ
มันสิวนออกอยู่นี่แล้วเลขตัวเก่าโดนี่
เออ
อ่า
เออ ก็เลยว่า โอ้ยประสันว่า ไปเบิ่งหม่องใดก็มีแต่หม่องเก่าๆ
อ่า
เออ
หนทางกับหนทางเก่าๆหนทางเขียน
อ่า
เออ
หนทางเขียนทางเก่าๆเออ
โตเก่าเก่า
อืม
เก่าๆมีแต่แนวเก่าๆแต่ว่าซุ่มเขาเจ้าหาเขาหาน้ำสู้กินนี่หลายคือเฮาไปรับจ้าง
โอ
เกี่ยวเขาดำหน้านี่
้
อืม
นะเขาเจ้าหาเขาลงสินะ
เออโอ
ยา
้
วกินน้ำกันมีหยังก็กินน้ำกันนั่นน่ะเออ
อืม
โอ้กินเขาวกับม้วนด้วยพ่อมัน
กินเขาน้ำก็เจ้ามวนจื้อได้ฮอดแกง
โอ้
บักฟัก
โอ้ตัว
ก็มีเออแกงบักฟักแกงไก่แกง
อืม
มีสู่แกงแกงผักขี้เหล็กก็มี
โอ
อืม
้
ก็กินน้ำเขาตายว่าแต่ว่าบ่ได้ห่อเด้กินกิน
เออ โอ้งวดนี้บ่ฮอ
ก็ว่า บ่ห่อ
เออ
กินเลย
กินน้ำเพิ่น
โอ
อ๋อได้กินแล้ว
เลย
้
บาด
เออกินได้กินน้ำเพิ่นเลย
อ่า
เออ
กิน อันผู้หูจักหนาก็มีผู้บ่หูจักหนาก็มี
เออ
อื
อืม
ซุ่มพี่น้องเจ้าของหั่นล่ะ
ม อ่า
อืม
ขนาดลูกสาวเจ้าของอันบ่เคยเห็นฝันเห็นจักเทียนาม
อืม
เออ
อันเขาก็ไปตะโดนแล้วล่ะ
อ่า
อืม
จะได้ไปกินน้ำกัน
ก็ฝันเห็นเขาไม่เห็นเขาอยู่ในวงนั่น
โอ
เออ
น้ำกันไหม ก็เว้านัวหัวมวนไปน้ำกัน
้
เออ
คุณน่ะเออ
อืม
อืม
อืมอืมอืม
ลูกไส้บ่เคยเห็นกับฝันเห็นไม่พอ
โอ
โอ้้
ลูกไส้ แล้วก็ตายอายุ25 ปี
โอ้
เป็นสะเพศพอดี
เอาว่าเพื่อนฝันเห็นนี่ปุ๊บนี่
ฝันเห็น
มีแต่คนตายตัวนี้
ลูกกับของก็เห็นเห็นผู้อื่นก็เห็นผู้หูจักนานแหละแต่ว่าก็
เออ
ฮือเพิ่นตายฮือบ่ท่านตายสันนี่ข่อยว่าอยู่ทางบ้านเก่า
ตายหมดแล้ว โอ้
อยู่บ้านเก่า
อืม อืม
เพิ่นน่ะทางกาฬสินธุ์พุ่นละ
โอ้อืม
มีแต่แนวเก่าๆ
อืม
แต่แนวเก่า
ฝันเห็น
อืม
มันจะบอกตัวเก่าบ่ติ
จักข่อยว่ามันสิวนเวียนอยู่นี่ล่ะเลขตัวเก่า
เออ
ข่อยเลยว่าเอา อันกินก็กินอิ่มกินเต็มอยู่ดอก
อืม
กินดีใจน้ำเขามวนน้ำเขา
เออ
มวนเขาเว้านัวหัวมวนแตกบึ้มบึ้มอยู่
เออ
ก็เลยว่าเอา
อืม
บ่แม่นสิเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วก็ยังคือเก่าอยู่วางสีนาไปบ้านเก่าคุ้ยคุ้ยกับคุ้ยตัวเก่าอยู่
โอ้ เออ เออ ฝันเห็นกล้วยน้ำอีก
คุ้ยก็คุ้ยกับคุ้ยตัวเก่าอยู่
อืม
คุ้ย ก็เลยว่าเอาก็เลยวางสิ อันเดี๋ยวเดี๋ยวพอใหญ่กลข่อยทองความฝันกลข่อยสิลืม
เออ
เออ
วางสินะ
เออ
ฝันมาจังไดนั่นว่าพ่อใหญ่นี่ว่าฝันมาจังได
เออ
ข่อยฝันเห็นคุ้ยก็เลยวางสิ
อืม
ฝันเห็นคุ้ยคุ้ยตัวเก่า
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากจื้อแน่บ่จื้อแน่ก็เลยทบทวนความฝันนะ
โอ
เออ้
กล้วยสิบ่มีสีบ่แม่
ก็เลยทบ ก็จังว่า
ผู้ใดฟันเห็นข้วยตะกี้ฮะ
คุ้ยคุ้ยตัวเก่าไหมคุ้ยตัวเก่าไหม
อืม
กล้วยตัวเก่าอีกบ่
คุ้ยตัวเก่า
เออกล้วยตัวเก่ามันก็สิบ่
ทางมาหวนหอกถอกหนทางกันยังเข้าเจ้าเจริญไปแห้งแล้วมาทางพี่ก็ยังคือเก่าอยู่หวางสีนะมีแต่แนวเก่าๆข่อยก็เลยว่ามันสิบ่แม่นเลขตัวเก่าตีข่อยเลยว่าจังซี่มันก็เก่าหลายตัวเนาะ
อืม อื ม ตัวเก่าตัวใดล่ะแม่
ตัวเก่าจังไดล่ะแม่
เก่าโก้อีกแล้ว
อืม
มันก็เก่าหลายตัวเนาะ
เออ
อ่า
เจ้าสิเก่าตัวตรงใด
เก่างวดที่ออกว่าหันบ่
อันคุ้ย
จักมันหลายงวดเด้มันก็มีแต่ตัวเก่าเนาะ
นี่สี่สี่หกสี่นั่น
อืมอันนี้ฝันเห็นไม่กับงวดที่พี่ผ่านมานี่ดิ
งวดใหม่ๆมันก็
อืม
แม่สม
8แอม9เนาะกับ
เออ
87เนาะ
อืม
งวดนี้ ก็คืนมักอยู่
มักตัวนี้แม่
คืนมักเก้านี่ล่ะ
มาเก่าคือกันอีก
มักเก้ามา
โอ้
ก็คืนมักเก้าเก้า
เออเก่ายังบ่ไปไสแล้วบัดนี้เพราะมันเป็นตัวเก่า
มันเป็นตัวเก่าเก้า
อืม อืม
95 96นี่แหละเด้อ
โอ้
คืนมักเด้นี่
โอ้ยเป็นหกดิแม่
ห้วยก็เป็นน้ำซีอยู่แต่ว่าเฮาไปกินเขานี่พอ
โอ้ เออ
ไปกินเขาน้ำเขานี่เขาหาเขาสู้กินอยู่
เออ
อืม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 
นี่นะไปกินน้ำเขานี่นะ
อืม
เว้านัวหัวมวนน้ำเขา
อืมอืมอืม
เออ
ดีใจเป็นดีใจว่าบ่ได้พ่อได้พบกันโดนละมาพ่อกันโด้น
อืม โอ อืม
เว้ากันเว้านัวหัวมวนกินน้ำกัน
อ
อืมื
ม อืม
ไม่ฝันหน่อยสิ
อืม
ในความฝันนี่เดี๋ยวนี้
อืมอืม
แจกกินกันแจกเต็มๆเลยสิ
กินน้ำกันนี่ละน้ำนี่ละหาผ้าขาวเงี้ยวๆ
บ่
เออ
สิละ
เห็นลาบถ้วยกองโจโก้อีกบ่แม่
อืม
งวดนั้นอัน ไปคือไปเอาบุญนั่นน่ะ
อืม
งวดนี้คือจังอัน
อืม
เข้าไป
เฮาว่านเกี่ยวเขาจังซั่นบ่
คือบ้านเกี่ยวเขานี่คือไป้
โอ
เออ
เกี่ยวเขาหาเขาสู้กันกิน
เออนั่งอยู่กลางไหนา
อัน นั่งเต็มหนทางนี่แหละเต็มหนทางนี่แหละ
เออ
อืม
ทางนี่แหละ
อืมอืม
นั่ งเงี้ยงน้ำกันทรายไล่หากินทางจังซี่ล่ะ
อืม เออ เออ
อืม
อืม
โอ้
ได้พักอีหยัง
ก็เลยว่าจะเป็น95
เออ
96
ก็เลยว่าก็เลยว่าเอ้า
อืม
ฝันว่าได้กินเก่ามันสิบ่เก่าเก่าซี่ติพอ
โอ้
อืม
ข่อยมาน้ำซีเด้
เออ
เอา
เอากล้วยกับซีอยู่แล้ว
คุยกับซี่ค่ะ
เออ
อืม
เขาก็เก้าอยู่แล้วแม่
เออ
อ่า โอ
อืมเก้าซี่ดีแม่
้
เก้าซี่นั่นแล้ว
โอ
แต่ว่า
เก้าซี่เก้าหาเก้า
้
มักเด้
หกดีบ่
นี่แล้วมันก็สิโต้เก่าอยู่เด้หมู่
โอ
อ
นี่มีแต่โตเก่า
เออ
ื
เด้
ม
เออ
แต่ว่าเก้าซี่บ่ทันได้มาเด้
เอาเก้าหาซีซะเป็นยังไง
กับเก้าห้า ก็แล้วแต่พอสิตีใส่
<laughs> เก้าหกซีเนาะเก้าหกซี
ก็แล้วแต่สิว่าแต่ว่า
เอ อเอา
มันเลขออกวันอาทิตย์บ่
อืม อืม
ทักแล้วแม่บ่ทันได้เบิ่งมัน
ว่าเลขออกวันอาทิตย์
อืม เต้โอ้
อืม
เอา
อ
แนืวหกหกหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันเด้พอ
ม
เออ
อืม
คันเว้าไปก็สิหลายตัวเก้าเก้าหกเก้าสี่
ฮะ เออ
หกสี่ไปจังซี่นะ
เออเอา อืม อืม
อื
เพราะว่าคุ้ยกับคุ้ยตัวเก่า
ม
เออจะเปล่าอืม
คุ้ยกับคุ้ยตัวเก่า
เออ
อันบ้านกับบ้านเก่าเก่าว่ามีบ้านหลังใหญ่เด้
เออ
มันทีนี้ไปใช้อันของเก่านี่ดิ
ยังว่ามันสิมันอยู่นี่ล่ะตัวเก่าข่อยว่า
เอ ออืม แต่ว่าในใจแม่ปุ๊บนี่ คัดเป็นสามตัวมักตัวไหนแม่
ห่วย ก็ มันก็ได้68 69เลยเนาะ
เออ
69ก็ย่างเลยไหม
เออ
ก็บ่ทันได้เต็มดอก69มาตาย่าง
เออมันก็อย่างซื้อ
มาตาย่างซื่อๆ
อืม
แต่ว่าอันข่อยว่ามันสิวนออกแม่มตัวเก่านี่ล่ะเลขเอาคือว่าแม่น
มันสิบนนี้ไปใช้หรอกดิกดเปลี่ยนอยังนั้นมันนี่หรอกดิ
<laughs> เห็นว่าแปดก็ยังไม่แอมเก่าอยู่คือเก่าอยู่เก่าก็หนีไปวังหนึ่งหัน
เออ เอออืม
เอาแปดมาขึ้นใส่
อืม
หืม
แกมันแอมอยู่นี่มันจักงวดมัน
อืม
บ่อย
สามงวด
นี่
อืม
หกก็แอมสี่
ฮะ
เอาแม่
จ้า
จับให้ดูสิ
ประมาณนี้ประมาณนี้
จ้า
อืม
มาโชว์ข้าหมาน้ำกัน
อืม
โชคมันหมานเด้อพี่น้อง สู่ผู้สู่คนเอ้ย ผู้คนติดตาม
ยับเข้าไปได้ไหมจอเป็นผู้ถือยับเข้าไปเออเออนะ
อืม
ผู้เพิ่นติดตามไก่เพิ่นโศกเพิ่นหมาน
อืม
มี94 95 96 ครับพอลงมาก็จะเป็น64
อืม
จ้า
อืม
พี่น้อง FC
อ
มาโชืคน้ำหมานน้ำเพลิน
ม
โศกห้าหมาน
กำลังหมานเนี่ยแม่เสมอเนี่ย
อืม
อันหมานอยู่บอกพี่น้องนั่นล่ะแต่ว่าข่อยบ่ซื้อดอกพอ บอกพี่น้องป้องไปเพิ่นให้เพิ่นได้
อืม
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 บ่ซื้อตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษาเพิ่น
อ่า
เออ
พี่ต้องบอกพี่บอกน้องเพิ่น
อืม
ให้เพิ่นได้
บ่ได้ตัว
บ่ได้ตัว
ว่าความฝันสู่กันฟังกันซื่อ
เว้าความฝันนี่คือความฝัน
มาโชคข้าหมานได้ไหมเนาะ
อืม
จ้าหามันเข้า จ้าให้โชคให้หมานทุกคน
อื
<laughs> มักก็ยังค่อยซื้อ
มเอาครับผมเนาะ
ขอบคุณพี่น้อง
เอา
ตามนั้นครับผม
FC ครับ